พอเลยนะถนนรอบนี้ไม่พอแล้วต้องจับมือต้องจับพอ โอเคแล้ว
ปาร์ตี้โฟม
ให้ผมปิ้นอยู่นะ
อันนี้มันถือ อันอันไหนแพงกว่าเพื่อนเนี่ย ประมาณราคา หลักแสนใช่ไหม อันทั่วไปก็ สี่ห้า
ผมพลตำรวจตรีชมชวิณ ปุระธนานนท์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมครับ
มันพรบควบคุมโรคติดต่อแล้วก็พรบ ไอ้นั่นน่ะไอ้พรบ แจ้งแจ้งมา แจ้งมา ครับเนี่ย นานในวันนครปฐม
ดิฉันร้อยตำรวจโทหญิง วิชยาพร สมบูรณ์คณาสาร รองสารวัตรสอบสวน สถานีตำรวจภูธรเมืองนครปฐม ปฏิบัติหน้าที่พนักงานสอบสวนเวรคดีอาญาและคดีจราจร ประจำวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึงเวลา สิบแปดนาฬิกา ระหว่างปฏิบัติหน้าที่มีผู้ต้องหาในความควบคุม สามสิบเอ็ด ราย เป็นชาย ยี่สิบสี่ ราย หญิง เจ็ด ราย ระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ทั่วไปปกติค่ะ
หาสามสิบเอ็ดคนนะแล้วไปรีเสิร์ชก่อนนะ
นึกว่านายจำเมืองนครปฐม
ไม่ได้มานานแล้วของผู้บังคับการจากสืบสวนภาคสืบสวนจังหวัด ที่เป็นน้อง สื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะ วันนี้ผมมาก็จะมา ให้กำลังใจแล้วก็มา ขอบคุณตำรวจสืบสวนภาคและนครปฐมที่ได้ดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาล กรณีที่ ขณะนี้เนี่ย รัฐบาลรัฐบาลเน้นหนักในเรื่องกรณีมีการมั่วสุมทำให้เกิดคลัสเตอร์เนื่องจาก การแพร่ระบาดยังยังหนักมาก เพราะแล้วตำรวจภูธรภาคเจ็ดเนี่ยได้มีการเปิดระดมกวาดล้างอาชญากรรมไม่ว่าจะเป็นสถานบริการต่างๆแหล่งที่จะเป็นคลัสเตอร์ต่างๆมีการมั่วสุมกัน คนก็ขอบคุณสื่อมวลชนนะครับเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆผมจะ ชี้แจงในด้านล่างนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวผมขอคุยกับทีมงานนิดนึงนะครับขอบคุณนะ กับเรียนพี่น้องชาวจังหวัดนครปฐมพี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่านครับ วันนี้ผมพร้อมด้วยท่านผู้การนครปฐมและบก.สืบสวนภาคสืบสวนจังหวัดนครปฐมแล้วก็สืบกับเมืองนครปฐม ตามที่สื่อมวลชนทราบไปแล้วว่าเรามีการทลายแหล่งปาร์ตี้ ยารายใหญ่ในเขตพื้นที่นครปฐมซึ่งผมเรียนเลยว่าเป็นนโยบายเน้นหนักของรัฐบาล โดยพระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้สั่งการทุกหน่วย นะครับโดยเฉพาะสั่งการมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านผบตรพลเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขได้สั่งการให้มีการระดมกวาดล้างแหล่งที่จะเป็นแพร่เชื้อในเรื่องการคลัสเตอร์ต่างๆขณะนี้ตำรวจภูธรภาคเจ็ดได้สั่งการระดมกวาดล้างอาชญากรรมนะครับอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นสถานบริการหรือแหล่งที่จะเป็น เกิดคลัสเตอร์ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นบ้านพักหอเช่าคอนเมนต์ขณะนี้เราจากการสืบสวนของ ฝ่ายสืบสวนเรานะครับทราบว่ามีการมั่วสุมจัดปาร์ตี้อยู่เป็นประจำ นะครับเราก็ทำการเข้าพิสูจน์ทราบตรวจค้นนะครับเมื่อคืนเราก็เจอมั่วสุมกัน รายใหญ่ประมาณยี่สิบสี่รายและก็สามารถตรวจอาวุธปืนได้ซึ่งแต่ละคนนั้นนะอยู่ในสภาพที่เสพยาเสพติดแล้วก็พกอาวุธปืนนะครับผมคิดว่านี่เป็นภัยต่อสังคม และก็อาจจะเกิดเป็นคลัสเตอร์รายใหญ่ขึ้นอันนี้ต้องขอชมเชยสืบสวนภาคแล้วก็ทางนครปฐมแล้วก็เมืองนครปฐมนะครับที่เราสามารถทำการตรวจค้นพิสูจน์ทราบซึ่งอาวุธปืนเนี่ยเป็นอาวุธปืนที่ร้ายแรงถ้าเกิดไปก่อเหตุเนี่ยในพื้นที่นครปฐมซึ่งทราบดีแล้วว่ามีการใช้อาวุธปืนเกิดขึ้นมากเราจะทำการส่งตรวจพิสูจน์ทั้งหมดว่าอาวุธปืนนี้ได้มีการก่อเหตุที่ไหนอย่างไรนะครับจากการตรวจสอบเบื้องต้นก็มีทั้งอาวุธปืนที่มีใบอนุญาตและไม่มีอนุญาต ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมได้สั่งการยังผู้การจังหวัดแล้วว่าอาวุธปืนที่มาใช้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเนี่ยหรือมากระทำผิดเราจะแจ้งยังนายทะเบียนของเพิกถอนใบอนุญาตทุกรายนะครับวันนี้ก็เรียนสื่อมวลชน ฝากพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะผู้ประกอบการนะครับพวก บ้านพักหอเช่าอพาร์ตเมนต์หรือพูลวิลล่าต่างๆถ้าหากมีบุคคลที่เข้ามาเช่าแล้วมีจำนวนมากเนี่ยท่านช่วยแจ้งอย่างตำรวจพื้นที่ไม่งั้นท่านอาจจะมีความผิดด้วย นะครับเป็นผู้ให้การสนับสนุนนะครับอันนี้ก็จะเป็นมันมีกฎหมายบังคับอยู่ไม่ว่าเป็นพรกหรือพรบควบคุมโรคติดต่ออันนี้ก็ฝาก พี่น้องผู้ประกอบการด้วยว่าเล็กๆน้อยๆถ้าเกิดเป็นคลัสเตอร์หรือว่ามีการแพร่ระบาดในจังหวัดนครปฐมซึ่งขณะนี้ก็หนักอยู่แล้วนะครับจังหวัดนี้นครปฐมเนี่ยเราติดตามจับกุมอย่างต่อเนื่องนะครับอันนี้ก็เรียนสื่อมวลชนเราไม่ได้พูดง่ายๆว่าเราไม่ได้ปล่อยปละละเลยอันนี้ก็เรียนสื่อมวลชนนะครับอันนี้ฝาก ผมได้ให้ขยายผลด้วยว่าอาวุธปืนเนี่ยได้ก่อเหตุที่ไหนไหมแล้วก็บุคคลกลุ่มนี้มามาจากไหนอย่างไรบางคนก็มีประวัติเคยต้องโทษมาอันนี้ก็เรียนพี่น้องสื่อมวลชนต้องขอบคุณทีมงานอีกครั้งครับผม
มีมีกระบอกนี้ที่มีร่องรอย
เออ
นี่
ครับด้านท้าย
กระบอกนี้นะฮะเป็นปืนก๊อกนะฮะมีร่องรอยการรถเวียนเราจะส่งให้กองพิสูจน์หลักฐานตรวจพิสูจน์ว่าเป็นอาวุธปืนได้มาอย่างไรนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นอาวุธปืนที่เจ้าหน้าที่ใช้นะฮะ ปืนก๊อก ปืนดีๆอย่างนั้นเลยเนี่ยนี่แม็กยาวเลยเนี่ยเป็นที่ดู เดี๋ยวที่ไม่ได้ชักเลยเนี่ยดู แม็กนี้ นี่นี่ปืนเช็คหมดเลยใช่ไหมเพียง
ครับเช็คหมดแล้วครับ
เนี่ยดูดิ ปืนที่นี่นะ โอ้สวยเลยเนี่ยหลายหมื่นนะก็บอกไงนะ ดูแม็กเนี่ยของตำรวจดู
ผู้ที่ส่งตรวจเพื่อหาประวัติการใช้งานทั้งหมดใช่ไหมครับ
นะถูกถูกต้องฮะถูกต้อง อาวุธปืนผมสั่งให้ทางผู้กำกับเมืองฮะให้ทุกท่านสวนส่งตรวจที่พิสูจน์กองพิสูจน์หลักฐานเพื่อเปรียบเทียบว่าเคยก่อเหตุที่ไหนมาอย่างไรเนื่องจากว่ายังหลายพื้นที่ที่มีใช้อาวุธปืนก่อเหตุ นะครับก็หลบหนีอยู่ซึ่งอาวุธปืนพวกนี้เนี่ย ตามปกติแล้วเนี่ย ขึ้นลำทุกกระบอกนะเจ้าที่ผมเข้าไปพร้อมต่อสู้เจ้าที่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเจ้าที่เราเราไม่มียุทธวิธีก็อาจจะมีการต่อสู้เป็นบาดเจ็บหรือเสียชีวิตได้อันนี้ก็ต้องขอบคุณทางทีมสืบสวนนะแล้วเราก็ยังพบยาเค นะครับแล้วก็เจอยาอีด้วยนะครับในในที่ทำการตรวจค้นแสดงว่ากลุ่มนี้เนี่ย เป็นกลุ่มที่ มีทุนทรัพย์พอสมควรนะครับรถยึดอีกตั้งหกคันนะครับรถยนต์มีหกคันอันนี้ก็เราจะขยายผลให้ถึงที่สุดนะก็แล้วฝากผู้ปกครองด้วยนะครับว่าให้ดูแลบุตรหลานของท่าน ไม่ไม่ ลุกลุกลั่นนอกจากเสียอนาคตแล้วยังจะจะติดคุกด้วยนะครับฝากผู้ปกครองด้วยในในเรื่องนี้
ครับทราบว่าบางคนมีประวัติอาชญากรรมอยู่
ใช่ครับก็พ้นโทษมาฮะอันนี้ก็เราก็ต้องมีการฟ้องเพิ่มโทษไปนะครับมีข้อหาพยายามฆ่ามีอะไรด้วยนะครับเราจะตรวจสอบประวัติทุกคนในกลุ่มนี้ทั้งหมดยี่สิบสี่คน
ครับ
และยังจะขยายผลว่ามีคนที่หลบหนีไปได้หรือไม่อย่างไร โอเคนะครับ
ในในเบื้องต้นผู้ต้องหา
ส่วนใหญ่ของกลุ่มดังกล่าวเนี่ยมีอาชีพเกี่ยวกับการจำหน่ายเนื้อสุกรในพื้นที่และทุกรายเป็นคนในพื้นที่จังหวัดนครปฐมนะฮะ ซึ่งท่านผู้บัญชาการได้สั่งการแล้วให้ดำเนินการตรวจสอบประวัติ ซึ่งเราดูแล้วมีบางคนมีประวัติการทำผิด ก็จะไปดูเรื่องคดีในอดีตเพื่อฟ้องเพิ่มโทษดำเนินการ สืบเนื่องให้ครบทุกประเด็นครับ
เดี๋ยวดูดูในรูปนี่ฮะ ลิงอันนี้ลิง
ครับ
ลิงเข้ามาดิอันนี้คือห้องพักใช่ไหมเนี่ยอยู่ในห้องนี้ใช่ไหม
ครับอันนี้ห้องพักครับ
น้องที่มาเนี่ย เรียกว่า
อันอันนี้เป็นห้องพูลวิลล่าห้องใหญ่ครับ
พูลวิลล่าห้องใหญ่จะรวมกันเยอะเลยเนี่ยท่านเห็นสภาพดูดิเนี่ย
ครับอันนี้
นะเป็นคลัสเตอร์รายใหญ่ได้เลยเนี่ย
ตรงนี้ก็เป็นพวกอ่าตรงนี้ตรงริมนี่สระน้ำครับ เราก็ปืนแปดกระบอกครับ เรียงวางแล้วก็ให้ชี้ของใครของมันครับ
นี่นี่เป็นอะไร
อ่านิยาครับ อ่าซุกไว้ในแบงค์ครับเอ่อเหมือนไว้เกี่ยครับตอนจะเสพครับ
อ๋อไว้เกี่ยว เสพ
ครับ
สถานที่คือตรวจสอบก็มีใบอนุญาตในการให้เช่าพักได้อะไรได้ใช่ไหมครับ รายละเอียดตรงนี้
ให้ตรวจสอบอยู่ฮะถ้าไม่มีเราก็แจ้งข้อหาผู้ของเจ้าของ
เบื้องต้นกลุ่มผู้ต้องหานี่มีแต่เรื่องเสพใช่ไหมครับ เรื่องค้ามีไหมครับ
ก็ ก็อยู่ให้ขยายผลอยู่ฮะให้ขยายผลว่ายานี้ซื้อมาจากไหนหรือใครนำมาจำหน่ายตอนนี้ฝ่ายสืบสวนทั้งภาคและจังหวัดกำลังขยายผลอยู่